สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่องอนาคตของการหาเงินออนไลน์ครับ อนาคตที่บอกเลยว่าในปี 2026 เนี่ย ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย ในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ เราจะมาดูกันว่า AI การสร้างคอมมูนิตี้แล้วก็ไอเดียของผู้ประกอบการยุคใหม่เนี่ยจะเข้ามาเขย่าโลกดิจิทัลที่เรารู้จักกันได้ยังไง โอเคครับ พร้อมแล้วเรามาเริ่มเจาะลึกเรื่องนี้กันเลย
แต่ก่อนอื่นเลยอยากให้ลองจินตนาการตามกันดูนะครับว่า ถ้าวิธีหาเงินออนไลน์แบบเดิมๆ ที่เราเคยทำกันมา ไม่ว่าจะเป็นการปั่นคอนเทนต์หวังยอดวิว หรือรอรายได้จากโฆษณาเนี่ย มันกำลังจะกลายเป็นอดีตในอีกไม่ถึง 2 ปีข้างหน้า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วเราจะรับมือกับมันยังไง นี่ครับคือคำถามสำคัญที่เราจะมาหาคำตอบกันวันนี้
ประเด็นแรกสุดเลยที่เราต้องเข้าใจตรงกันก็คือ โครงสร้างเดิมๆ มันกำลังจะพังลงมาแล้วครับ ยุคทองของ Influencer ในแบบที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยกำลังจะจบลงแล้วจริง ๆ โลกเก่าที่เคยสวยงามไปนั้นนะครับ ตอนนี้มันมีรอยร้าวที่ใหญ่เกินกว่าจะซ่อมไหวแล้ว
โลกเก่าที่ว่าเนี่ยนะครับมันก็คือโลกที่ทุกอย่างทุกอย่างเลยนะ ขึ้นอยู่กับรายได้จากโฆษณา แล้วก็การเข้าถึงคนที่ถูกควบคุมด้วยอัลกอริทึมของแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ ซึ่งเอาจริง ๆ มันเป็นโมเดลที่เปราะบางมากๆเลยนะครับ เพราะว่าคนทำคอนเทนต์หรือ Influencer เนี่ยก็เหมือนเป็นแค่ผู้เช่าที่ไม่มีอำนาจควบคุมบ้านของตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียวนึกออกไหมครับ วันดีคืนดีอัลกอริทึมเปลี่ยนปุ๊บรายได้ก็หายวับไปกับตาได้เลย
แล้วสไลด์นี้นะครับ โอ้โห บอกเลยว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย คือเงินโฆษณาที่เคยเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงคนทำคอนเทนต์เนี่ยกำลังจะถูกย้ายบ้านครั้งใหญ่เลยครับ ดูสิครับ นักการตลาดเกือบ 80%เลยนะ วางแผนจะทุ่มงบให้คอนเทนต์ที่ AI สร้างขึ้น และที่น่าตกใจกว่านั้นคือ 77%บอกตรงๆเลยว่าจะดึงเงินจากครีเอเตอร์ที่เป็นคนเนี่ยไปให้ AI แทน เพราะอะไรเนาะเหรอครับ ก็เพราะมันถูกกว่า เร็วกว่า นี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ แล้วนะครับ แต่มันคือภัยคุกคามที่มาจ่ออยู่หน้าประตูบ้านของครีเอเตอร์ทุกคนแล้วครับตอนนี้
แต่ในทุกวิกฤตก็มีโอกาสเสมอใช่ไหมครับ พอประตูบานเก่ามันปิดลง ประตูบานใหม่มันก็เปิดขึ้นมา เรากำลังก้าวเข้าสู่เศรษฐกิจยุคใหม่ที่มีพลังขับเคลื่อนหลักๆ อยู่ 2 อย่างก็คือ AI และชุมชน นี่คือการเปลี่ยนสถานะครั้งสำคัญเลยนะครับ จากการเป็นแค่ผู้เช่าที่ต้องง้อคนอื่นไปตลอด ไปสู่การเป็นเจ้าของสินทรัพย์ของตัวเองแบบเต็มตัว
และนี่แหละครับคือคำนิยามของผู้เล่นคนสำคัญในยุคนี้ ผู้ประกอบการที่ทำงานร่วมกับ AI มันไม่ใช่แค่การใช้ AI เป็นเครื่องมือเฉยๆนะครับ แต่มันคือการมี AI เป็นเหมือนพาร์ทเนอร์เป็นคู่หูทางธุรกิจเลย เพื่อสร้างและที่สำคัญที่สุดคือ เป็นเจ้าของชุมชน แล้วก็สินทรัพย์ดิจิทัลของเราเองได้อย่างสมบูรณ์แบบ
สไลด์นี้สรุปภาพการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดได้ชัดเจนสุดๆ เลยครับ คือจากโมเดลเก่าที่เราเป็นเหมือนคนเช่าพื้นที่บนโซเชียล ต้องคอยเดาใจอัลกอริทึมไปวันๆ แล้วก็หวังพึ่งรายได้จากโฆษณา เรากำลังจะย้ายไปสู่โมเดลใหม่ ที่เราได้เป็นเจ้าของชุมชนของเราเองจริง ๆ สร้างระบบนิเวศที่เราควบคุมได้ทั้งหมด แล้วก็มีรายได้โดยตรงจากสมาชิกที่ไม่ต้องไปแบ่งให้ใคร
คำถามคือ แล้วเราจะสร้างชุมชนที่มันแข็งแกร่งขนาดนั้นได้ยังไง คำตอบก็คือ Lore Driven Storytelling ครับ คือมันไม่ใช่แค่การโพสต์คอนเทนต์ไปเรื่อยๆ นะครับ แต่มันคือการสร้างโลกทั้งใบขึ้นมาเลย เป็นจักรวาลที่มีเรื่องราว มีตัวละคร มีมุกตลกที่รู้กันเฉพาะในกลุ่มของเรา มีสตอรี่ที่มันดำเนินไปเรื่อยๆอะครับ ลองนึกภาพตามนะ ช่องทำอาหารที่ไม่ใช่แค่สอนทำอาหาร แต่มีเรื่องราวของคุณยายนักปรุงสูตรลับ ที่คอยมามอบภารกิจในแต่ละสัปดาห์ อะไรแบบนี้แหละครับ ที่มันจะทำให้คนติดตามรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของเผ่าพันธุ์เดียวกัน แล้วก็พร้อมจะสนับสนุนเราไปยาวๆเลย
แล้วเราจะไปสร้างโลกของเราที่ไหนดีล่ะ ลองมาดูตารางเปรียบเทียบนี้กันหน่อยครับ แพลตฟอร์มอย่าง Skool เนี่ยเขาจะเน้นความง่าย ใช้เกมมาช่วยให้คนอยากมีส่วนร่วม เหมาะมากกับสายโค้ชสายคอร์สออนไลน์ ในขณะที่ Circle จะดูเป็นทางการขึ้นมาหน่อย จัดระเบียบได้ดี เหมาะกับพวกธุรกิจ B2B ส่วน Mighty Networks นี่คือให้อิสระสุดๆ ไปเลยครับ ถึงขั้นสร้างแอปเป็นของตัวเองได้เลย
ทีนี้ก็มาถึงคำถามที่น่าสนใจแล้วล่ะครับว่า แล้วถ้าเป็นไอเดียของแต่ละคนล่ะครับ คิดว่าแพลตฟอร์มแบบไหน Skool Circle หรือ Mighty Networks ที่มันจะใช่ที่สุดสำหรับโลกที่เราอยากจะสร้างขึ้นมา ลองพิมพ์มาแชร์ไอเดียกันในคอมเมนต์หน่อยนะครับ อยากอ่านมากเลยว่าแต่ละคนมีแผนจะสร้างอะไรกันบ้าง
เอาละครับ หลังจากที่เรามีบ้านเป็นของตัวเองแล้วเนอะ ทีนี้เราจะมาดูกันต่อว่าเราจะสร้างกองทัพดิจิทัลส่วนตัวด้วย AI ยังไง เพื่อให้ธุรกิจของเรามันทำงานได้เองโดยอัตโนมัติ
หัวใจของเรื่องนี้เลยนะครับ มันอยู่ที่แนวคิดที่เรียกว่า compute arbitrage คือในสมัยก่อนเนี่ยเราทำกำไรจากการจ้างแรงงานราคาถูก หรือที่เรียกว่า labor arbitrage ใช่ไหมครับ แต่ในยุคนี้โอกาสทางธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดคือการทำกำไรจากการใช้พลังประมวลผลของ AI ที่มันถูกลงเรื่อยๆเนี่ยมาทำงานแทนคนทำให้ต้นทุนในการผลิตบริการดิจิทัลของเรา มันแทบจะกลายเป็นศูนย์เลย
แล้วจะเริ่มยังไง มีโมเดลที่เขาพิสูจน์กันมาแล้วว่า work ครับ ก็คือกรอบความคิดที่เรียกว่า Learn Do Teach หรือเรียนรู้ ลงมือทำแล้วก็สอน เริ่มจากเรียนรู้ทักษะ AI ที่ตลาดต้องการมากๆก่อน จากนั้นก็ลงมือทำเลยครับ เปิดเอเจนซี่เล็กๆของตัวเอง ให้บริการลูกค้าจริงๆ เก็บประสบการณ์ไป พอเราเก่งแล้วเชี่ยวชาญแล้ว ก็ถึงขั้นสอนครับ คือการเอาขั้นตอนการทำงานทั้งหมดของเราเนี่ยมาแปลงเป็นสินค้าดิจิตอลแล้วก็ขายเพื่อสร้างรายได้ในสเกลที่ใหญ่ขึ้น
และนี่คือสไลด์ที่ผมว่าหลายคนน่าจะรอคอยกันอยู่นะครับ ชุดเครื่องมือลับสำหรับสร้างธุรกิจ AI ให้ปัง เริ่มตั้งแต่เครื่องมือสำหรับผลิตบริการอย่าง make.com ที่ช่วยเชื่อมแอปต่างๆ ให้ทำงานอัตโนมัติ หรือ Retell AI ไปจนถึงเครื่องมือช่วยขายอย่าง instantly.ai แล้วก็เครื่องมือสำหรับขยายธุรกิจให้โตอย่าง HeyGen หรือ Skool ที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้นี้เอง
แล้วจะเอาเครื่องมือพวกนี้ไปทำธุรกิจอะไรได้บ้าง ไอเดียที่น่าสนใจแล้วก็ทำกำไรได้ดีมากๆในปี 2026 นะครับ ก็อย่างเช่น การเปิดเอเจนซี่ทำ Programmatic SEO
หรือก็คือการใช้ AI สร้างหน้าเว็บที่ตอบโจทย์คำค้นหาเฉพาะทางแบบเยอะๆๆโดยอัตโนมัติ หรือจะเป็นการรับจัดการชื่อเสียงออนไลน์หรือ Reputation Management โดยใช้ AI ช่วยตอบรีวิว หรือโหดกว่านั้นคือต้องโรงงานผลิตวิดีโอสั้นด้วย AI อย่าง Sora 2 ไปเลย น่าสนใจมากเลยนะครับ
แอบลองคิดเล่น ๆ กันดูครับว่าถ้าให้เลือกได้แค่อย่างเดียวตอนนี้เลย ธุรกิจ AI Agency ด้านไหนที่รู้สึกว่า โห น่าทำจัง อยากจะลองสร้างขึ้นมามากที่สุด จะเป็น Programmatic SEO จัดการรีวิว หรือโรงงานผลิตวิดีโอ ลองแชร์กันเข้ามาหน่อยครับ
เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ และอาจจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ ท่ามกลางโลกที่ AI มันทำได้แทบทุกอย่าง สินทรัพย์ที่ล้ำค่าที่สุด หรือทองคำแท่งใหม่เนี่ย มันกลับกลายเป็นสิ่งที่เรียบง่ายและเป็นมนุษย์ที่สุดเลยครับ สิ่งนั้นก็คือความเชื่อใจ
ผมอยากให้ทุกคนได้ลองอ่านประโยคนี้ช้าๆ ชัดๆ อีกครั้งนะครับ สินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดไม่ใช่ปริมาณของเนื้อหา แต่เป็นความแท้จริงของมนุษย์ที่ตรวจสอบได้ นี่คือแก่นเลยครับ คือหัวใจของความสำเร็จในยุค AI ที่กำลังจะมาถึง
ปรากฏการณ์เนี้ยเขาเรียกว่า the trust paradox ครับ มันคือความย้อนแย้งที่ว่า ในโลกที่เต็มไปด้วยคอนเทนต์และบริการที่ AI มันสร้างขึ้นมาจนเราแทบจะแยกไม่ออกแล้วว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมเนี่ย ความสามารถในการพิสูจน์ว่า ฉันเป็นมนุษย์จริง ๆ นะ ฉันเชื่อถือได้นะ กลับกลายเป็นความได้เปรียบทางการแข่งขันที่ทรงพลังที่สุดไปใช้อย่าง
และสิ่งนี้แหละครับที่จะนำไปสู่โมเดลธุรกิจแห่งอนาคตที่เรียกว่า Human in the Loop Premium พูดง่ายๆก็คือ เราใช้ AI ทำงานหนักๆ ที่น่าเบื่อไปเลย 80%แต่เราขายบริการใน 20%สุดท้าย ซึ่งเป็นส่วนของการตรวจสอบ การตัดสินใจ และการรับรองโดยมนุษย์ ซึ่งไอ้ 20%สุดท้ายนี่แหละครับที่เราสามารถตั้งราคาแบบพรีเมียมได้เลย เพราะคนยอมจ่ายเพื่อความเชื่อใจ
และนี่คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคิดกันต่อนะครับ ในโลกที่ AI ทำงานแทนเราได้เกือบทุกอย่าง ในโลกที่รายได้จากโฆษณากำลังจะกลายเป็นเรื่องของเมื่อวาน อะไรคือคุณค่าเฉพาะตัวที่ไม่มีใคร หรือ AI ตัวไหนจะมาทดแทนเราได้ สิ่งนั้นอาจจะเป็นประสบการณ์ ความคิดสร้างสรรค์หรือความเห็นอกเห็นใจ ลองค้นหาสิ่งนั้นให้เจอ และนำมันมาเป็นจุดแข็งในเศรษฐกิจยุคใหม่นี้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ